นายอินผู้ปิดทองหลังพระ พระราชนิพนธ์แปลเรื่องแรกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานสู่พสกนิกรชาวไทย ทรงขออนุญาตแปลจากต้นฉบับภาษาอังกฤษเรื่อง A Man Called Intrepid เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปฏิบัติการลับที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สอง นำมาสู่ชัยชนะด้วยระบบการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพสูง พระราชนิพนธ์แปลที่สื่อนัยยะความสำคัญของวิทยาการโทรคมนาคมต่อความมั่นคงของบ้านเมืองและความมั่งคั่งบริบูรณ์ของประชาชน วิทยาการโทรคมนาคม ศาสตร์แนวหนึ่งที่อยู่ในความสนพระราชหฤทัยตั้งแต่เมื่อทรงพระเยาว์ พุทธศักราช 2438 ชาวอิตาลีนาม ยูเจียโม มาโคนี ได้เริ่มต้นการทดลองระบบสื่อสารทางไกลด้วยคลื่นวิทยุเป็นครั้งแรกๆที่ซาลแวน ตำบลตากอากาศเล็กๆบนเทือกเขาแอลป์ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของสวิตเซอร์แลนด์ ราว 40 ปีเศษต่อมาทางตะวันตกเฉียงใต้ของสวิตเซอร์แลนด์เช่นเดียวกัน เจ้านายจากประเทศสยาม พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภูมิพลอดุลเดช ทรงพำนักเยี่ยงสามัญชนณนครโลซาน ได้ทรงประกอบวงจรวิทยุด้วยพระองค์เอง จากแร่วิทยุชนิดลวดหนวดแมวที่ทรงจับฉลากได้จากงานโรงเรียนร่วมกับชิ้นส่วนอื่นๆที่ทรงซื้อเพิ่มเติมจากเงินออมส่วนพระองค์ จนสำเร็จเป็นเครื่องรับวิทยุสามารถรับฟังรายการจากสถานีในยุโรปได้หลายสถานี ในขณะนั้นกิจการวิทยุกระจายเสียงเพิ่งเริ่มต้นในยุโรปและอเมริกาเพียง10 ปีเศษ และเจ้านายเล็กๆพระองค์นั้นมีพระชนมายุเพียงราว10 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชหฤทัยในวิทยาการไฟฟ้าและการสื่อสารมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ทรงเคยต่อกระแสไฟฟ้าจากพระตำหนักมาจนถึงรถไฟฟ้าของเล่นในสนามโดยทรงใช้ลวดทองแดงเส้นเดียวและให้พื้นดินเป็นสื่อนำกระแสไฟฟ้าแทนสายไฟอีกเส้นตามหลักวงจรไฟฟ้าสายเดี่ยวกระแสตรง ระหว่างประทับในสยามในฐานะพระอนุชาเมื่อปีพุทธศักราช 2488 ทรงต่อสายลำโพงจากวิทยุในห้องบรรทมส่งรายการวิทยุเป็นเสียงตามสายไปถวายพระเชษฐาในห้องบรรทมที่ห่างออกไป เมื่อต้องทรงรับพระราชภาระอันหนักในฐานะพระประมุขของประเทศ มีพระราชภารกิจมากมายหลายด้าน พระปรีชาและความสนพระราชหฤทัยที่ก่อรูปมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์เหล่านี้ กลับยิ่งงอกงามยังความก้าวหน้าแก่วงวิชาการสื่อสารและโทรคมนาคมของชาติ ทั้งได้เป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญของพระองค์ในการทรงงานเพื่อทรงยังความผาสุกแก้ไขความเดือดร้อนบรรเทาภัยพิบัติแก่พสกนิกรชาวไทยทั้งมวล